ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะพูดถึงการหางานนะคะโดยใช้อินทิกรัลตามเส้นนะคะ ก็ จะเป็นยังไง ก็คือเราก็มาดูว่าเรามีเส้นโค้ง C ตัวหนึ่งนะคะ แล้วคราวนี้เราก็จะมีแรง F นะคะ แรง F เนี่ยเป็นแรงดึงครูวาดอันนี้มันจะสีอะไรสีนี้ มีแรงดึงนะคะ จาก C นี่เส้นโค้ง C เนาะ แล้วก็มีแรงดึง F นะ ดึงไปนะคะ อันนี้เป็นสนามเวกเตอร์นะคะ หรือว่าเป็น แรงที่เกิดกระทำกับวัตถุนะคะถ้าดึงไปแบบนี้มันก็จะมีเวกเตอร์อีกตัวหนึ่ง คือเวกเตอร์ t นะหรือว่าเวกเตอร์สัมผัสนะคะในที่นี้คือเวกเตอร์สัมผัส1หน่วยนะคะ ที่มันสัมผัสตรงจุดนี้เวลาเราดึงไปมันเส้นเวกเตอร์มันก็จะสัมผัสเส้นโค้งไปเรื่อยๆ t F ก็ดึงไปนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราให้ F ของเราเป็นสนามเวกเตอร์ในปริภูมิ3มิตินะ ก็จะมี ฟังก์ชันหน้าตาเป็น F นะ F G แล้วก็ H เนี่ยเป็นฟังก์ชันสเกลาร์นะคะหรือว่าเรียกว่า ฟังก์ชันส่วนประกอบของเวกเตอร์สนามเวกเตอร์ตัวนี้นะคะ คราวนี้พอเราจะหางานเนาะงานที่เกิดจากแรง F นะคะเราให้ W เนี่ยเป็นงานที่เกิดจากแรง F นะคะคราวนี้มันก็เกิดจาก การกระทำแบบนี้นะคะ เราก็อธิบายไปบ้างแล้วนะก็คือพูดถึงว่ามันทำไมถึงได้หน้าตาแบบนี้ได้อินทิเกรตแบบนี้ไปนะครูก็ไม่พูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคอันนี้ก็จะเป็น F dot กับ สนะแรง คือเวกเตอร์1หน่วยนะเวกเตอร์1หน่วยเวกเตอร์สัมผัส1หน่วย อันนี้เป็นตามเส้นมันก็เลย ds ตัวเล็กนะคะ คราวนี้ไอ้เจ้า dt ตัวไอ้เวกเตอร์สัมผัส1หน่วยของเราเนี่ยก็คือ dr by ds นะคะ อันนี้ จับตัวนี้มานะคะมันก็จะเหลือแค่ตรงนี้เหมือนกับเราเอาเนี้ยตัดไปนะคะตัดหารกันได้อย่างเงี้ยนะคะ เหมือนกับว่ามันหารกันได้นะ คราวนี้ C ของเราเนี่ยเป็นเส้นโค้งที่มีสมการเวกเตอร์หน้าตาแบบนี้นะคะหรือเป็นสมการ หรือเขาเรียกว่าอะไรฟังก์ชันค่าเวกเตอร์ใช่ไหมที่มีตัวแปรอิสระเป็นตัวแปร t นะคะ dr ของเราก็คือ dx dxi นะ dyj แล้วก็ dzk นะคะคราวนี้เราก็จะเอามา dot กันนะคะเราก็มีตัวอย่างให้ดูตัวอย่างหนึ่งนะคะตัวอย่างอันนี้ก็คือตัวอย่างพื้นๆง่ายๆตามทฤษฎีบทของเขาเลยตามนิยามเขาเลยนะคะ เขาบอกว่า เราจะหาอินทิกรัลตามเส้นนะคะก็คือ f.dr โดยที่ f ของเราเป็นสนามเวกเตอร์ที่กำหนดให้แบบนี้นะคะแล้วก็ c เป็นเส้นโค้งที่เกิดจาก ฟังก์ชันค่าเวกเตอร์แบบนี้หรือเราเรียกว่าสมการเวกเตอร์นะคะจากจุด ที่ t เป็น0ถึง t เป็น1นะคะ โอเคอันนี้ครูก็ไม่ได้วาดรูปให้นะ เราก็มาดูวิธีทำทำไง วิธีทำนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้เป็นวิธีการที่เราจะ อินทิเกรตเทียบตัวแปร t นะคะ แล้วครูจะเปลี่ยน f ของครูให้เป็นตัวแปรที่อยู่ในรูปของตัวแปร t ให้หมดเลยนะคะเรามี f x y z นะคะ อยู่ในรูปของ x y i นะ บวกกับ 3 y j นะคะ แล้วก็บวกกับ z k นะ และเวกเตอร์ dr ของเรานะ dr เพราะเราจะต้องจับไอ้เจ้าตัวนี้มา dot กันถูกไหม dr ของเราก็คือ dr ของเราคืออะไรก็ diff ตัวนี้นะคะ นี่ diff ตัวนี้ เฮ้ย โทษที diff ตัวนี้นะคะ เทียบ t ตัวแรกเราก็จะได้อะไร i ใช่ไหม บวก 2tj ใช่ไหมแล้วก็บวก 0k พอ diff ค่าของ t ได้ 0 ถูกไหมขอบเขตของ t ก็ยังเหมือนเดิม คราวนี้เราเอา f dr ดูสิ f dr นะคะ ครูยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครูจะเขียนเป็น 2x ไว้ก่อนนะ 2xy i นะ บวกกับ 3yj นะคะ นี่เป็นบวกนะ บวกกับ zk จับมา dot กันกับนี่ตัวนี้ 2 อะไรอะไรเนี่ย 2t ทำไมครูเขียนอย่างนี้ล่ะ 2t นะคะ 2t j แล้วก็บวกกับ 0k เขียนให้เขาก่อน ตรงนี้เราจับ dot นะ เวก dot เวกเตอร์ก็อันนี้ dot กันนะ อันนี้ก็ dot กันนะ ตามทฤษฎี เราก็จะได้เป็น 2xy บวกกับ 3y คูณกับ 2t นะคะ แล้วก็บวก 0 คราวนี้ครูจะต้องแทน x ด้วยอะไร ในที่นี้จากสมการตรงนี้นะคะ จากสมการเวกเตอร์ตรงนี้ ti บวกกับ t กำลังสอง j บวกกับ 3k นะ ซึ่งตรงนี้นะคะ มันจะอยู่ในรูปของ x of ti บวกกับ y of t j แล้วก็บวกกับ z of tk นะคะ ซึ่งเราจะได้ว่า หรือเราจะเขียนเป็นสมการอิงตัวแปรเสริมนะคะ เป็นสมการอิงตัวแปรเสริม เราก็จะได้ x ของเราคือ t นะคะ y ของเราก็คือ t กำลังสองนะ t กำลังสอง z ของเราก็คือ 3 นะคะ โดยที่ t ของเราเริ่มจาก 0 ไปถึง 1 นะคะ ครูก็หยิบค่าต่างๆเหล่านี้นะคะ แทนในนี้นะคะ แต่ตอนนี้เราไม่เห็น z ละใช่ไหม เพราะ z มันหายไปละนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า เพราะฉะนั้น f dot dr ของครูนะ ก็จะคืออะไร 2x ก็คือ t ใช่ไหม y ก็คือ t กำลังสอง บวกกับ 3y ก็คือ t กำลังสองนะคะ คูณกับ 2t เพราะฉะนั้นครูได้อะไรเอ่ย ได้ 2t กำลังเท่าไหร่ ต้องเพิ่มหน้าอีกนิดนึง ไม่พอนะ ตอนแรกกะว่าจะพอ 2t กำลังเท่าไหร่คะ 2t กำลัง3ใช่ไหมบวกกับ 6t กำลัง3กลายเป็น 8t กำลัง3นะคะ ฉะนั้นนะคะ ฉะนั้น ดังนั้นก็ได้อินทิกรัลตามเส้น ก็จะเป็นอะไรคะ f dot dr นะก็จะเปลี่ยนหน้าตามาเป็น8t dt เห็นไหม 8t dt ก็จากสมการของเรานี่แหละที่เราจัดมานะ เพราะตอนนี้เรารู้ว่าเราได้อะไรนะ ครูได้ f dot dr ของครูคือหน้าตา 8t ใช่ไหมก็แทนไปเลย แล้วขอบเขตของ t ก็คือ 0 ไปถึง 1 นะคะ เราก็จะได้ 8t กำลัง2ส่วน2นะ แทนค่าจาก 0 ถึง 1 อันนี้เราได้อะไรคะ ก็เป็นอุ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้ก็จะได้เท่ากับ 4t กำลัง2แทนค่าจาก 0 ถึง 1 นะคะ ก็จะเป็น 4 คูณ 1 ลบ 0 ใช่ไหม ก็ตอบ 4 เฮ้ยครู เขียนอะไรผิดไหม8t กำลัง3นั่นไง เห็นไหม ว่าแล้ว อันนี้ต้องเป็นอะไรคะ นี่ไง พลาดจนได้นะคะ ไม่เป็นไร พลาดแล้วก็เขียนใหม่ โอเค อันนี้ก็เป็น 2t ใช่ไหมกำลัง4ถูกไหมคะงานนี้ถูกแน่นอนนะ ตอนนี้นะ โอเค ก็มีบ้างนะ มีบ้างเล็กน้อย ก็เป็น 2t กำลังเท่าไหร่ คูณด้วย1นะ1กำลัง4ก็คือ1นั่นแหละ นี่ก็คูณด้วย1ใช่ไหม ก็ได้2นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ2โอเค คราวนี้ก็ จบข้อนี้ไป คราวนี้ไปดูข้อต่อไปนะ ถัดไปก็อยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้มันโจทย์มันจะต่างจากเดิมนะ อันนี้ครูวาดกราฟให้เรียบร้อยนะคะ วิธีทำยังไงเอ่ย เขาบอกว่าให้หางานที่เกิดจากแรง F นะคะ ที่เป็นอย่างนี้ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ในที่นี้ครูจะให้W นะ แทนงาน ที่เกิดจากแรง F นะคะ เพราะฉะนั้น W ของเราก็คือ อินทิเกรตตามเส้นโค้ง C ของ f dr นะคะ f dr เราคืออะไรนะครูจะ dot ให้ดู f ของเราก็คือ x y i ถูกไหม บวกกับ x กำลัง2 y นะ dot กับ dr dr ของเราในตอนนี้เป็น2มิติก็จะเป็น dxi บวกกับ dyj อันนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่ xy dx ถูกไหม อันนี้จับ dot กัน นะคะ แล้วก็บวกกับ x กำลัง2 dy เนี่ย กำลังสอง dy นะคะ โอเค คราวนี้เราจะอินทิเกรตเทียบอะไร จากดูจากตรงนี้เราจะเห็นว่าไอตัวแปรอิสระเราอ่ะคือ y ใช่ไหม ในที่นี้ครูก็จะอินทิเกรตเทียบ y นะคะจากสมการ เรามี x เท่ากับ y กำลังสอง เราจะเปลี่ยนเป็นตัวแปร t ก็ได้นะ หรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะคะ แต่ในที่นี้ครูดูแล้วเนี่ยตัวแปรอิสระคือ y เพราะฉะนั้นครูก็ให้ y เป็นตัวแปรอิสระก็อินทิเกรตเทียบ y นะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ dx ของเราจะกลายเป็น 2y dy และขอบเขตของ y คืออะไร ขอบเขตของ y ก็คือแทนค่าจากอะไรคะ y คือตัวหลังใช่ไหม0ถึง1ก็จะได้ y 0ถึง1นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็แทนได้เลย ครูก็เปลี่ยนเป็น0ถึง1 x ก็เปลี่ยนเป็น y ใช่ไหม x ของเราคือ y กำลังสอง y ก็เป็น y เหมือนเดิม แต่ว่า x คือ 2y dy ใช่ไหม ตามลำดับเลย แต่ x ตรงนี้คือเราจะแทน x ตรงนี้นะ x ของเราก็คืออะไร ก็คือ y กำลังสองใช่ไหม ทั้งหมดยกกำลังสอง dy เห็นไหม ก็ทำได้แบบนี้นะคะ โอเค เราก็มาจัดรูปใหม่นะ จัดรูปอันนี้มันมีอะไรบ้าง อันนี้ y กำลังสองกำลังสามกำลังสี่คูณด้วย2ก็เป็น 2y กำลังสี่นะ บวกกับ y กำลังสี่ dy ถูกไหมนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ โอเค เพราะฉะนั้นเราได้อะไรเอ่ย ตัวนี้เป็นวิธีง่ายที่สุดละนะ อันนี้ก็จะอินทิเกรตเป็น0ถึง1ใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ 3y กำลัง4 dy อินทิเกรตมาก็เป็น 3y กำลัง5ส่วน5ถูกไหมแทนค่าจาก0ถึง1นะอันนี้เราก็แทนค่าไปเราก็ได้3ส่วน5คูณด้วย1นะลบด้วย0ใช่ไหมก็ตอบ3ส่วน5เห็นไหมข้อนี้ง่ายๆนะคะมีอีกข้อไหมครูได้วางอีกข้อไหมเอ้ยเหมือนจะไม่ได้วางนะคะเดี๋ยวขอไปหยิบมาอีกหน่อยนึงมีไหมอ๋อมีอันนี้นะครูวางไว้ตรงไหนครูน่าจะวางไว้แล้วแหละนะวางไว้ตรงไหนวางไว้ตรงนี้นะคะต้องเลื่อนมาตรงนี้วางไว้ให้แล้วนะคะอันนี้ก็เป็นอินทิกรัลตามเส้นอีกลักษณะหนึ่งนะคะซึ่งกำหนดให้เหมือนเดิมนะก็คือเราบอกว่าไอ้ c ของเราเนี่ยเป็นเส้นโค้งนะจากจุดนี้มายังจุดนี้นะทวนเข็มนาฬิกาทิศทางเราให้ทวนเข็มนาฬิกาตัวเวกเตอร์เล็กๆของครูเนี่ยนะไม่ค่อยจะเห็นชัดเท่าไหร่นะคะโอเคจากจุด20ไปยังจุดลบ20นะก็เคลื่อนที่มาแบบนี้เราต้องไล่ตามการเคลื่อนที่ของเขานะคะโอเคคราวนี้เราก็ดูวิธีทำเหมือนเดิมนะครูให้W แทนงานที่เกิดจากแรง F นะคะอันนี้เขาหาอินทิกรัลตามเส้นเฉยๆใช่ไหมก็เหมือนกันนะก็เหมือนกันเราจะบอกว่าจะหางานก็ได้นะคะแต่อันนี้ไม่ได้หางานก็หาอินทิกรัลตามเส้นนะเขาหาค่าอินทิกรัลตัวนี้นะ f dr F dot dr F ของเราคืออะไร F ของเราคือ y dx ลบ x เอ้ย yi นะ โทษที yi บวก xj นะคะ dot กับ dr dr ในที่นี้เป็น 2 มิติก็จะเป็นแค่นี้ สองมิติก็จะได้แค่นี้ นะคะ โอเค เสร็จแล้วก็ยังไงต่อคะนี้ ตรงนี้นะคะ dot กันให้เสร็จก่อน เราจะได้ y dx บวกกับ x dy คราวนี้ดูอาการแล้วนะ ถ้าเราจะอินทิเกรตข้อนี้โดยใช้พิกัดฉากมันจะวุ่นวายมากนะคะ เพราะนั้นข้อนี้จะต้องเปลี่ยน เนื่องจากมันเป็นสมการ มันเส้นโค้งเนาะ เป็นเส้นโค้งเกี่ยวกับวงกลม เป็นวงกลม เพราะนั้นเราจะสร้างสมการอิงตัวแปรเสริมนะคะ สมการ อิงตัวแปรเสริม ของเส้นโค้ง C ก็คืออะไรเอ่ย ก็คือให้ x เท่ากับอะไรคะ เส้นโค้ง C ตอนนี้ C ของเราเนี่ย เราอินทิเกรตชั้นเดียวใช่ไหม เราอยู่บนเส้นนี้เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นค่าตัวคงที่คือรัศมีคงที่ มันก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ 2 ในพิกัดเชิงขั้วนี่ x เท่า r cos t ใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็น 2 cos เซตาแล้วกันนะ แล้วก็ y ของเราก็เป็น 2 sin เซตา อันนี้ครูให้เซตาของครูเริ่มจากเท่าไหร่ เรามาดูซิเริ่มจากเท่าไหร่ เราก็มาดูจากตรงนี้ จากจุดตรงนี้นะ ศูนย์ตรงนี้ หมุนมาตรงนี้ มันก็ได้ 180 องศา ถูกไหม เพราะฉะนั้นก็คือถึง0ถึงพาย โอเคไหม เสร็จแล้วจากตรงนี้เราก็แทนค่าลงไป แทนไอ้เจ้าตรงนี้ลงไปในนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องหา dx ก่อนใช่ไหม dx ก็คือ d 2 cos เซตานะคะ diff cos ก็ได้ลบ sin ใช่ไหม ลบ2 sin เซตา d เซตา dy คืออะไรเนี่ย dy ของครูก็คือ diff 2 sin อันนี้เซตานะ เซตานะคะ ก็จะเป็น2 diff sin ได้ cos d เซตาแทนลงไปในสมการ1นะคะ แทนลงไปในสมการ1 เราก็จะได้ว่า อินทิเกรต y dx บวกกับ x dy นะ ก็จะเป็นอะไรเอ่ย ขอบเขตคือ0ถึงพาย y ก็คือ2 sin เซตา dx ก็คือลบ2 sin เซตา d เซตา นี่ dx ของเรานี้นะ x dy x ของครูคือคอ2นะ2 cos เซตานะคะ บวกกับ dy dy คืออะไร2 cos เซตาเช่นเดียวกัน d เซตาใช่ไหม โอเค เพราะนั้นเกิดอะไรขึ้น เราก็จะได้เป็นอะไรคะ ตรงนี้เป็นลบ4ไซน์กำลัง2เซตาบวกกับ2 cos กำลัง2เซตา d เซตา0ถึงพายถูกไหม โอเค ตรงนี้ก็จะ โอ้ อันนี้เป็นเลข4เราดึงค่าคงตัวมา0ถึงพาย แล้วก็เขียนอันนี้ใหม่ เป็น cos กำลัง2เซตาลบไซน์กำลัง2เซตา d เซตาใช่ไหม ซึ่งตัวเนี้ย ไอ้เจ้าตรงนี้ของเราเนี่ย มันมีสูตรนะ สูตรของเขาคืออะไร สูตรของตรีโกณมิตินะ ฟังก์ชันตรีโกณมิติมันก็คือ cos 2เซตาถูกไหม เราไม่ได้เราก็ไปทวนมานะ มันก็คือสูตรแบบนี้นะคะ โอเค คราวนี้ integrate cos ได้อะไร integrate cos ก็ได้ไซน์ใช่ไหมไซน์ได้ลบ cos ใช่ไหมคะ อันนี้เป็น4ไซน์อะไรไซน์2เซตาส่วนด้วย2 0ถึงพายนะ อันนี้ใครไม่ได้ก็ต้องไปทวนใหม่นะใน Calculus 1นะคะ อันนี้ก็เป็น2อะไรไซน์2เซตานะ แทนค่าจาก0ถึงพาย เพราะฉะนั้นครูก็จะได้2นะคะ2ไซน์อะไร2พายลบด้วยไซน์0นะคะไซน์2พายตำแหน่งของมันอยู่ตรงนี้นะวงกลม1หน่วยอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็คือพิกัดก็คือ1 0ใช่ไหมไซน์คือพิกัดหลัง เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะกลายเป็น1ตัวนี้ก็กลายเป็น0ใช่ไหมโอ้โทษทีไซน์0ไซน์คือค่าตัวหลังไม่ใช่นะพูดผิดขออภัยเป็น0นะคะอันนี้เป็น0เพราะฉะนั้นก็ข้อนี้ก็เลยตอบ0นะคะ มีอีกไหมหมดแล้วมั้งโอเคนี้นะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ